ตอนที่ไปดูเรือ
เดี๋ยวก่อนนะ
ยะตาคิดถึงตอนที่ไปดูเรือยายอ่ะ ที่ใช้ฟาโต้ขึ้นไปอ่ะเนาะ ลอยเลย พ่อที่ถ่ายภาพตรงที่ผ่าน
เดินเขา
ก็ไม่หมดอะดิ ไม่ราดน้ำมันสักหน่อย
ไปแล้วเนี่ยทยอยเอาเรือออกกันหมดแล้ว
เอาออกหมดเว้ยแล้วออกเรือมาโคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
รถไหลรถไหลรถไหล
ตอนที่เรากิ้งไปนู่นน่ะตอนที่เอาของเราออกอะนะโอ้ยคลื่นบลักกัก
ดูเรือใหญ่เนี่ยเรือใหญ่ยัง
ดูดิ
คลื่นโคตรแรงเลยดูดิหน้าลอย
แรงดิดูท้องฟ้าดิน่ะลมมันมา อันตรายมาก นี่แหละไอสิ่งที่เรามันไม่คาดคิดมันก็บทจะมามันก็มาน่ะพายุเข้า
อุ้ยขนลุกอ่ะ
มานะคลื่นใหญ่เนี่ย
มีหน่วยกล้าตายโอ้เขามารับคน
อุ้ยเดิงเดิง หนึ่ง
เมื่อกี้นี่เขาโดดลงมาเนี่ยไม่ดูอ่ะ
เดี๋ยวถ้าน้ำลงยิ่งกว่านี้อีก
เออ เมื่อกี้เขามาส่งคนไงเขาลืมดูว่าขาดคนนึง น่ะขึ้นมาแล้ว ด้วยกันแล้วเขาก็รีบกระโดดลงมาเลยแล้วก็รีบออกไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วนั่นน่ะดูคลื่นเลย
ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้นี่เขาจอดรอ
ตีท่วมตีท่วม ลมสุดยอด
โอ้ยตา
โอ้ยไปแล้วจะปลิวแล้วไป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 
ก็พ่อพูดอ่ะ
อุ้ยแปลว่าเขาได้ตามที่เขากำหนดแล้วเขาเข้ามาเนี่ย
ตรงนี้ไม่ค่อยแรงตรงน้ำเยอะแรงก็น่ากลัว